เอาละพวกเราได้รับคำสั่งชัดเจนแล้วนะว่าให้ตามจับเจ้า SCP ตัวใหม่ที่ด็อกเตอร์สั่งให้เราจับมันไปพวกเราจะต้องทำภารกิจเอ้ยตัวอะไรตัวอะไร เอ้ย
กระตากกระตาก
มีกระตากด้วยSCP หรือไก่เนี่ย พวกเรา stand by เตรียมตัวจับกุม SCP ตัวนี้ให้ได้พวกเรา พร้อมมันมาแล้วเอาเลยทุกหน่วยระดมยิงจัดการมันเฮ้ยมันออกแนวกันมาแล้วเฮ้ย จัดการมัน
Oh my god.
ยิงแล้วลีกันหมด เสร็จพวกเราละเจ้า SCP แกจงยอมให้เราจับกุมซะดีๆอย่าขัดขืนเฮ้ยมันสู้มันต่อสู้มันขัดขืนกูแล้ว เร็วๆยิงมันยิงมันยิง ยิงมีกระสุนมีอะไรยิงนะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
เท่าไหร่เหรอครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อ300 บาทครับ
ฮะ เนี่ยทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ300 บาทแน่เจ้าหมี
ใช่ใช่ใช่มันแพงมากเลยนะเนี่ย300 บาทเนี่ย
เออ
อ๋อก็คุณน่ะบอกทางไม่ดีเองให้ผมไปอ้อมนู่นอ้อมนี่อ้อมนั่นเนี่ยมันก็กินน้ำมันผมเนี่ยราคาก็ต้อง300 บาทเนี่ยตกลงจะจ่ายไหมเนี่ย
อะไรอ่ะก็บอก GPS แล้วว่าเออไม่จ่ายอ่ะ
ไอ้ไม่จ่ายอ่ะไม่จ่าย ใช่ใช่บอกแล้วไม่จ่ายใช่
เออ
อ๋อ นี่ถ้าคุณไม่จ่ายนะงั้นคุณต้องไปสถานีตำรวจแล้วล่ะผมจะไปแจ้งความเดี๋ยวนี้แหละเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ
ไหมล่ะ
เออเออ
ไอ้นี่แกเจ้าต่อตอปิโดฉันไปสถานีตำรวจไม่ได้นะฉันคดีเยอะมากเลยเนี่ยถ้าเกิดฉันไปอีกฉันได้โดนประหารแน่เลยเนี่ย
นี่เจ้าหมีแกเงียบๆเถอะนะเออ จ่ายก็จ่ายอะไรเนี่ย เออแท็กซี่อะไรแพงจังเลยเนี่ยเออเจ้าหมี
ใช่แพงมากเลยเนี่ยดูดิ
เออตังค์ที่ซื้อกระทะลดไปอีกแล้วอ่ะต้องซื้อกระทะที่ไม่ดีแน่ๆเลยเนี่ยเออ
เอ้า แล้วนี่แกมาซื้อกระทะทำไมเนี่ยจะซื้อกระทะไปตีใครฮะ
นี่แกแหละทำกระทะไหมเออ ไม่ยอมปิดเตาไปแล้วอืม
อะไรอ่ะแล้วก็ไหนบอกว่าทนไงกระทะอยู่เป็นร้อยปีเลยไม่ใช่เลยไงฮะ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับเครื่องครัวลด 50%นะครับเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับเนี่ยดูนี่ครับกระทะทองคำนะครับมีหม้อด้วย
ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาเลยครับฮ่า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 
อ่าลด50%แถมหนึ่งแถมหนึ่งอีกต่างหาก
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
ว้าว อืมมีแนะนำรุ่นไหนบ้างครับ
อ่า โอ้ถ้าจะแนะนำนะครับแนะนำรุ่นนี้เลยครับนี่กระทะเคลือบทองนะครับรู้ไหมเนี่ย
โอ้
ราคาเนี่ยตอนแรกอ่ะมันอยู่ที่1,000ตอนเนี้ยลดมาเหลือ500
กระทะเคลือบทอง
บาทนะครับเนี่ยทอดทีนะปลานี่เป็นสีทองเลย
ว้าว โอ
ปุ่มอะไรกด้ได้ไหมเนี่ย
ทอดไก่ไก่ก็เป็นสีทองอ๋อ
ลุง
อ่ะอาจารย์อ่ะ
กดปุ่มนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่อย่าซนอย่าซนกดไม่ได้กดไม่ได้เดี๋ยวเรื่องใหญ่ห้ามกดเข้าใจไหม
อะไร อะอะไรกดแค่นี้ก็กดไม่ได้โธ่จริงไม่ได้
เจ้าหมีอย่าไปเล่นสิ
เอา
อ่ะทำไมอ่ะก็จะกดอ่ะอะไรอ่ะนี่แกจะมาซื้ออะไรของแกเนี่ยฮะ
เขาห้ามกดนะ ฉันจะมาซื้อกระทะ
เขาไม่จะกดไม่ได้เอาซื้อกระทะนี่แกจะซื้อกระทะไปทำอะไรฮะ
นี่จะไปทอดแกมั้งแหม
นี่แกจะบ้าเหรอแกจะฆาตกรรมหมีหรือยังไงฉันไม่ยอมแกหรอกบอกไว้ก่อนเลยมาทอดหมีเดี๋ยวเหอะจะตีตายเลย
นี่แกออกมาจากตรงนั้นได้แล้วนี่
อะไรอ่ะโธ่จริง อ่ะว่าแต่กระทะจานเท่าไหร่เนี่ยฮะ
กระทะนะครับเดิมทีเนี่ยมันอยู่ที่1,000ตอนเนี้ยลดเหลือ500แต่ตอนเนี้ยโปรโมชั่นอ่ะมันหมดแล้วหมดเมื่อ10 วินาทีที่แล้วเพราะฉะนั้นราคาก็กลับมาที่เดิมคือ1,000 บาทจะเข้าใจไหมครับ
เอาอะไรเนี่ยเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยอ่ะ
อะไรโปรโมชั่นมันจะหมดได้ยังไงแค่ 10 วิฉันไปดูในนี่
เออ
อ้าว
มามันตั้ง 450 บาทเอง
ก็คุณน่ะมัวแต่วิ่งไปวิ่งมามัวแต่คุยอะไรก็ไม่รู้จะซื้อก็ไม่ซื้อเห็นไหมเนี่ยโปรโมชั่นหมดแล้วเนี่ยเพราะคุณน่ะแหละเป็นฝ่ายผิดเข้าใจไหมเนี่ยจ่ายมาเลยเนี่ยถ้าจะซื้อ1,000เนี่ย
อะไรเนี่ย ทำไมวันนี้มีแต่คนโกงจังเลยอ่ะเออ
เป็นเพราะ อะไร ใช่มีแต่คนขี้โกงอ่ะดูดิขี้โกงมากเลยฉันกดแจ้งตำรวจแล้วนี่ไงกด
อะ
เอ้าเฮ้ยนี่แต่อย่ากดเข้าใจไหมอย่าซนดิเฮ้ย
เลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงกดแล้ว นี่ไง
เยี่ยมมากเจ้าหมีเยี่ยมมาก
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ บอกว่าอย่ากด
นี่ไง
เยี่ยม
นี่แหละอย่ากดเข้าใจไหม
เป็นไงล่ะฮะ
นี่เนี่ยจะเอาใช่ไหมฮะฮะจะเอาใช่ไหม
จะหาเรื่องฉันเหรอฮะหาเรื่องฉันเหรอนี่ไง ขโมยกระทะกันเร็วขโมยกระทะกันเร็ว
เจ้าหมี มาอยู่ข้างหลังมันตื่นมาแล้วมันเอาปืนมาดาวอ่ะ
นี่เข้ามาขโมย ฮะปืนมาแล้วเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปดูในเว็บลาซาดุ้งมาราคา300เองอ่ะโอ้โหไม่น่าเสียตังค์500 บาทเลยอ่ะสุดท้ายก็ต้องซื้อเขาเนี่ย ก็เนี่ยที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้เจ้าหมีมันราคาแค่300เองเนี่ยในลาซาดุ้งอ่ะเงอ
แล้วฉันบอกให้แกดูใน Shopee แล้วไงฮะ Shopee มันราคา200เองเข้าใจไหมแกก็ไม่ฟังฉันแกก็ไปซื้อที่ร้านเนี่ยเห็นไหมที่ร้านมันขายให้แก500ใช่มันแค่200เองกระทะก็คุณภาพแบบเดียวกันเลยแค่ลาซาด้งอ่ะมันอยู่ที่ใช้นิดเท่านั้นเองใช้นิด
เอา เอาจริงดิ 200เองเหรอ หรอ นี่ฉันเพิ่งรู้แล้วเนี่ยวันหลังฉันไปดูที่ Shopee บ้างดีกว่าไม่ดูละลาซาดุ้งเนี่ย กระทะนี้ทำยังไงเนี่ย เสียตังค์ฟรีๆเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเราก็ต้องใช้อ่ะนะไม่งั้นไม่มีทำกับข้าวอ่ะ
นี่ นี่
อะ
นี่เจ้าต่อ
อะไรอีกล่ะ
นี่มันมีอะไรไม่รู้ในหลังบ้านมาดูกันเร็ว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 
ไม่เอานะเทเวอร์อีกแล้วเหรอ
เร็วเร็ว นี่แกมาดูนี่เร็วเร็วเร็ว
อะไรอีกเนี่ยเจ้าหมีโอ้
นี่ ไข่มังกรนี่มันคือไข่มังกรแน่เลยแกดูสินี่ไข่ใหญ่มากเลยเนี่ยถ้าเกิดฉันเอาไปทำไข่เจียวนะโอ้โห
นี่มันอะไรเนี่ย เงา
มันจะได้กี่จานเนี่ยดูไข่เบ้อเร่อเลยเนี่ยดูสิดูสิ
นี่ แล้วแกรู้ได้ไงเนี่ยว่ามันเป็นไข่มังกรเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้อะถ้าเกิดทำไข่ดาวนะแกคิดดูดิไข่ดาวจานใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้ไข่นี่มันอาจจะใหญ่กว่าหัวแกอีกนะเนี่ยดูสิดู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 อุ้ยน่ากินมากเลยอย่างนี้ฉันต้องตอกกินแล้วต้องตอกกินแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่
แน่เจ้าหมี อย่านะฉันว่ามันเป็นไข่ของคนอื่นนะอย่าเจ้าหมีหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่แน่ นี่แน่ เอาไปทอดกินดีกว่าเดี๋ยวมันหกวายวายฮ่าฮ่าไข่ไข่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
นี่เจ้าหมีเอามานี่เอามานี่ ไม่ได้นะ
ไข่ไข่ไข่ฮ่าฮ่าไข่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 
เจ้าหมีเอามานี่เลยนะ
ไข่เย้ตื่นแล้ว
ฮะ นี่เอามานี่
ว้ายไข่ไข่
นี่แกจะทำอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าไข่ฉันจะตีมันฉันจะตอกมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าตีไม้ตีดีกว่านี่ปัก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 
ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยเจ้าหมี นี่ หยุดเจ้าหมีหยุดทำอะไรเนี่ย
นี่แน่ นี่แน่ตีตีตอกไข่ตอกไข่ฉันจะกินไข่เข้าใจไหมแกก็ไปเลี้ยงกระทะทองคำแกสิ
ฮะ มันเป็นของคนอื่นหรือเปล่าว่าเรายังไม่รู้เลย
ไม่รู้นี่ไงไข่ไข่
งานนี่มันตัวอะไรเนี่ยเจ้าหมีนี่แกพกสัตว์ประหลาดมาเหรอเนี่ย งา
ไอ้อะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยฉันจะกินไข่ฉันไม่ได้กินตัวนี้นี่มันตัวอะไรเนี่ยไก่ซอมบี้หรือไงเนี่ยทำไมมันอัปลักษณ์จังเลยเนี่ยฮะ
แกเอาออกไปเลยนะเจ้าหมีแกจะเอามาไว้ในนี้ไม่ได้นะเงอ
อีฮะไอ้ เดี๋ยวก่อนสินี่เดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอปิโด
ฮะ
ฉันว่านะฉันว่าฉันจะเลี้ยงมันให้มันตัวใหญ่ฉันจะกินมันดีกว่าเนื้อมันน่าจะอร่อย
นี่ จะบ้าเหรอนี่มันไม่ใช่ไก่ย่าง5ดาวที่เรากินนะมันไม่ใช่ KFC ด้วยซ้ำอ่ะแกดูหน้าตามันสินี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆ
อะไร นี่แกมันอาจจะเป็นก็ได้นะฉันบอกไว้ก่อนเลยไก่ไร้ขนไงที่เขาชอบเลี้ยงกันนะที่เขาชอบเลี้ยงกันนะเนื้อมันจะแน่นๆถ้าเกิดตัวมันใหญ่ขึ้นแกเข้าใจหรือเปล่าเนื้อมันจะแน่นแล้วมันจะนุ่มด้วยเข้าใจไหมเฮ้ยฮะฮะฮะ
ไม่ ฉันจะไม่เอามาเด็ดขาดเลยเจ้าหมีเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย อะไร
ใครเคาะประตูอ่ะ
เอ๊ะ นั่นน่ะสิใครเคาะประตูอ่ะ
แล้วใครจะไปเปิดเนี่ยฮะ
ฉันไม่เปิดแน่นอนฉันจะกินไก่ตัวนี้ฉันจะเลี้ยงมันฉันจำไว้ฉันจะเลี้ยงมันฮ่าฮ่าฉันจะเลี้ยงมันฉันจะเลี้ยงมัน
ว้ายเจ้าหมีฉันไปเปิดก่อนนะ
ฉันจะเลี้ยงมันฮ่าฮ่าฉันจะเลี้ยงมัน
ใครมาเคาะประตูดึกดื่นดื่นเนี่ย เอ๋ เดี๋ยวนะ หน้าเหมือนตัวเมื่อกี้เลย อย่าบอกนะว่า เป็นแม่มันเนี่ยไม่เจ้าหมี เฮ้ยเจ้าหมีแย่แล้วนี่แม่มันมาเจ้าหมีเฮ้ย
แม่มันมาเหรอฮะไหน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 
ไปเร็วไป
ไปไหน
นั่นไง
ไปไหนฮะฮะฮะไม่
นี่ไง ไ
มันตัวอะไรอะไม่
ม่เพ่นแล้วว่ะ
ช่วยฉัน ช่วยด้วย
กา ย ไม่อยู่แล้
ไม่ ไม่อยู่แล้ว
ว ในที่สุดแกก็ติดกับดักฉัน เจ้า SCP ไก่กระตาก ฮะดูนั่นสิแม่มันโดนจับไปแล้วอ่ะเจ้าด็อกเตอร์เห็นไหม
มันจับอาหารฉันด้วยมันจับอาหารฉันด้วยดูดิเนี่ยดู
นี่เงียบๆกันหน่อยสิเดี๋ยวเราก็โดนจับไปด้วยหรอกนั่นน่ะเห็นไหม
แล้วถ้าเกิดทดลองไปทดลองมามันอาจจะตายก็ได้นะบอกไว้ก่อนเลยสัตว์โลกพวกเนี้ยมันต้องอยู่ในกระเพาะฉันไม่ควรจะต้องอยู่ในมือของเจ้าด็อกเตอร์นั่นเข้าใจไหม
แล้วตัวนี้เนี่ยทำไงเนี่ย
ไอตัวนี้ก็เลี้ยงไว้จนกว่ามันจะโตพอมันโตเสร็จปุ๊บเราค่อยฆ่ามันกินเข้าใจไหม
แน่ไม่ได้นะเรากินมันไม่ได้ เอางี้ก็ได้เดี๋ยวพวกเราต้องหาแผนไปช่วยแล้วกันแล้วนี่ไม่กระตากเหรอฮะ
สงสัยมันจะกระตากไม่ได้มันยังตัวเล็กอยู่
ไหนเจ้าหมีกระตากสิ ว้ายเสียงดังไปแล้วโอ้ จับนี่ฉันเป็นร่างไก่เรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าอ้าว นี่ ทำไมชุดแกเป็นอย่างนี้เนี่ยเจ้าหมี
แกอะไรล่ะแกเอาชุดอะไรมาให้ฉันใส่เนี่ยดูมันคับไปหมดเลยดูกระโดดสูงด้วยเห็นไหมเนี่ยนี่ฉันมีพลังจิตด้วยบอกไว้ก่อนเลย
ว้าว นี่แผนของฉันอะได้ผลแน่ๆต้องปลอมเป็นไก่นี่แหละ โอเคเราพร้อมบู๊กันหรือยังเจ้าหมี
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเราบุกเข้าไปเลยดีกว่าไปไป
ปะมาเถอะ
ว้าวว้า
สวัสดีคือพวกเราคือไก่เอ้ยเดี๋ยว
ย
ไก่มันพูดไม่ได้นี่นะ กระตัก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  กระตักกระตักอ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่เชื่อเราแน่เลยอะเจ้าหมี แย่แล้ว
มันจะไม่เชื่อเราแม่เลยนะ
กระตักด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์สวัสดี
สวัสดีด็อกเตอร์
เดี๋ยวนะนี่แกเป็นไก่จริงปะเนี่ยทำไมพูดได้อะก็พวกเราคือไก่พวกเราคือไก่จริงๆกุ๊ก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  เจ้าพวกต่อตอปิโดแน่ๆเลยกับเจ้าหมีนี่หน่วยคอมมานโดจัดการมันซะจับมันเดี๋ยวนี้ ไป นี่แหละเจ้าหมีลุยแล้ว นี่ เรียบร้อย เป็นไง ไม่นะฉันผิดไปแล้วอย่ากินฉันเลย กระตัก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  ในที่สุดก็ happy ending อะนะเจ้าหมีฮ่าฮ่า ดีไปเลย
อยากกินไก่เพิ่มอ่ะขอไก่เพิ่มได้ไหมอ่ะ ไก่
นี่ไม่ได้นะ